เรื่องราวเช้านี้ 6:52 น.นะครับตอน 01:40 น.ที่ผ่านมามีเสียงปืนดังเป็นระยะที่เวทีแจ้งวัฒนะ และก็มีรายงานว่าพบทหารถูกยิงนำส่งโรงพยาบาล ก็ตอน 3:00 น.นะครับทีมข่าวแจ้งเข้ามานะครับยืนยันว่ามีทหารนอกเครื่องแบบนะครับถูกยิงขณะขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาในแนว กาดของ
กาด เวทีแจ้งวัฒนะ
เวทีแจ้งวัฒนะเนี่ยนะครับได้ถูกนำตัวมารักษาตัวที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะพบบาดแผล2
ค่ะ
จุด
ก็คือที่แขนซ้ายกับที่ฝ่าเท้านะคะอาการปลอดภัยแล้วค่ะล่าสุดมีการเคลื่อนย้ายไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะเมื่อตอนตี 4ที่ผ่านมา นักข่าวของเราถามเวรพยาบาลแจ้งว่าน่าจะเป็นทหารสังกัดปตอ.แต่ว่ายังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรที่มากกว่านี้นะคะ
นี่เป็นเหตุล่าสุดเมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับตอนประมาณสัก 1:00 กว่าก็เกิดเสียงปืนดังเป็นระยะ ขณะที่ตอน 3:00 ก็เป็นที่ยืนยันว่ามีทหารนอกเครื่องแบบถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่แขนและที่ฝ่าเท้าแต่ล่าสุดอาการปลอดภัยนะครับ ขณะที่เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นถ้านับดูเฉพาะเมื่อวานนี้